เออฮัลโหลว่าไง
เออโดอยู่ไหนเนี่ย
อ๋อกำลังขึ้นรถทัวร์ป่ะ
มึงไปไหนอะ
พอดีแม่กลัวผ้าไปตาก
<laughs> ตลกอยู่ไหนเอาดีๆเออเนี่ยกูชวนไปกินข้าว
เอออยู่บ้านว่าไง กินอะไรวะพี่
เนี่ยกูไปเจอร้านอาหารชาบูมาโคตรอร่อยเลยเลยมาโทรมาชวนมึงเนี่ย
ที่ไหนอะ
เนี่ยแถวสุขุมวิท
จริงเหรอ
เออ
ประมาณกี่โมงวะ
หกโมงเย็นแล้วกันหกโมงตรงเดี๋ยวกินเสร็จแล้วกูมีเรื่องตื่นเต้นจะเล่าให้มึงฟังด้วย
อะไรวะ
เออเดี๋ยวกูเล่าให้ฟังแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวต่อกัน
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
จริงเมื่อวานไปเจอมาโหโคตรแหลมเลยมึงสูงยาวขาวตึง
ไปด้วยดิ
สูงอายุนมยาวผมขาวหูตึงนะมึง
ถุย เอาดีๆดิพี่
เออเดี๋ยวกูชวนมึงไปเนี่ยเดี๋ยวเจอกันเลยที่ บี ที เอส เอกมัยนะหกโมงตรง
เออเออเออหกโมงนะ
เออ เออ
อย่าเลทนะ
เออไม่เลทเดี๋ยวเจอกันกูนัดมึงเออโอเคนะ
เออ เออ bye bye
เออ bye
ฮัลโหลว่าไงพี่
ฮัลโหลโดทำอะไรอยู่
คุยกับพี่อยู่ไง
แหมกวนตีนนะมึงถามจริงทำอะไรอยู่เนี่ย
ไม่ได้ทำว่าไง
เออเนี่ยพอดีกูมีโปรเจกต์ตัวนึงอยากเล่าให้มึงฟังว่ะ
เอ้าพี่ยังเรียนไม่จบเหรอ
เฮ้ยกูหมายโปรเจกต์ธุรกิจ
อ๋อ
เนี่ยรุ่นพี่รุ่นพี่เขามาชวนกู
เออธุรกิจอะไรวะพี่
เป็นโปรเจกต์ทำธุรกิจกูว่า work มากแต่ว่ารายละเอียดมันเยอะมานั่งคุยกันดีกว่า
อืมเออเออคุยที่ไหนอะ
เนี่ยที่เทอร์มินอลแต่ว่าเดี๋ยวกูรุ่นพี่กูมาด้วยนะเว้ย
ใครวะพี่รุ่นพี่ไหน
รุ่นพี่ที่มาชวนกูทำธุรกิจไง
เฮ้ยสวยปะวะ
เฮ้ยผู้ชาย <laughs> มึงนี่เหมือนเดิมเลยนะโด
เอา เออรู้ได้ไงวะ
เออเนี่ยพี่เขานิสัยดีเดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยวมาเล่าให้มึงฟังประมาณชั่วโมงเดียวเอง
จริงเหรอ เออเออเออห้าโมงเหรอ
เออห้าโมงตรงว่างปะ
เออเดี๋ยวออกไปเลยแล้วกันงั้นเดี๋ยวอาบน้ำเลย
เออ โอเคเจอกันเลยนะ
เออได้
โอเคโอเคเดี๋ยวเจอกันบ๊ายบาย
เออ เออว่าไงพี่
ฮัลโหลโดสะดวกคุยเปล่า
เออได้ว่าไง
เฮ้ยพอดีกูมีโปรเจกต์จะมาเล่าให้มึงฟังว่ะ
<laughs> มาอย่างนี้ขายตรงชัวร์เลย
ขายตรงไหนมึงวะ
ก็ขายตรงไงแม่งมีคนชวนทำเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนี่ย
กูว่ามาชวนแบบไหนเขาชวนมึงยังไง
ก็เนี่ยชวนไปชวนคนแล้วก็ไปขายของเงี้ยแม่งไม่ชอบว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยถ้าอย่างนั้นไอ้ที่กูทำเนี่ยไม่ใช่ละเอางี้เอางี้ของกูทำอ่ะมันมี concept ปกติมึงซื้อแชมพูสบู่ยาสีฟันอยู่แล้วทุกเดือนถูกป่ะ
เออ
แล้วมึงมึงซื้อเนี่ยมึงไม่เคยได้เงินคืนเลยถูกไหม
ถูก
มึงว่าดีป่ะล่ะถ้าเกิดเปลี่ยนที่ซื้อแล้วมึงได้เงินคืน
ก็ดีแต่มันจะเป็นไปได้ไงวะ
เฮ้ยเป็นไปได้เพราะในระบบที่กูทำอยู่อ่ะกูเห็นคนทำนะเว้ยหกเดือนสิบสองเดือนเนี่ยได้สี่ห้าหมื่นกันเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
สี่ห้าหมื่นเลยวะหกเดือนสิบสองเดือน
เอามึงอยากได้ปะล่ะ
อยากดี
เนี่ยเดี๋ยวกูไปเล่าให้มึงฟัง
อืมแต่เอาจริงว่ะพี่แม่งทุกวันนี้งานที่ทำแม่งก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้วอะ
โหยโดกูกับมึงทำงานมากี่ปีไม่มีอะไรเลยนะเว้ยตอนนี้กูเลยอยากชวนมึงมาหารายได้เพิ่มอีกทางนึง
อืม เออเออก็ได้ว่ะเออไปฟังก็ได้พี่
เออไม่นานหรอกประมาณชั่วโมงเดียวเอง
อืมอืมอืมที่ไหนอะ
เนี่ยที่ร้านกาแฟใกล้แถวแถวบ้าน
แถวบ้านเราอะนะ
เออแต่ว่าเดี๋ยวมีรุ่นพี่กูเขามาเขามาด้วยนะเว้ย
เฮ้ยพี่ทำไมวะมาคุยกันสองคนไม่ได้เหรอวะพี่น้องอะ
ไม่ใช่คือกูอะศึกษามาแล้วมันดีแต่คือกูยังใหม่ไงรุ่นพี่กูที่มาเนี่ยเขาทำมาสักระยะแล้วเขาน่าจะให้ข้อมูลมึงได้ดีกว่ากูเว้ย
อืมเออเออเออก็ได้
เอานะแต่มึงสบายๆนะเว้ยเพราะว่ากลุ่มกูเน้นความสบายใจคือมึงมาฟังเนี่ยมึงมาเอาข้อมูลก่อนถ้ามึงชอบมึงทำเลยแต่ถ้าเกิดมึงไม่ชอบนะมึงก็ไม่ต้องทำแต่กูว่าผลลัพธ์แม่งคุ้ม
เออเออก็ได้พี่ไปฟังก่อนก็ได้
เอองั้นเดี๋ยวเจอกันร้านกาแฟแถวบ้านนะ
เออกี่โมงนะ
ห้าโมงเย็นแล้วกัน
เออโอเคโอเคเดี๋ยวเจอกัน
เอออย่าเลทนะเว้ย
เออตรงเวลาตรงเวลา
เออ เออเออเจอกันคุณนัทพี่ก็รักให้นะ
เออเออ
เออ
ว่าไงพรชัย
เฮ้ยจำได้ด้วยเป็นไงบ้างสบายดี
จำได้ดิเบอร์ขึ้น
<laughs> เออจะว่ามาแซวหน่อยเห็นใน Facebook ไปท่องไปเที่ยวเดี๋ยวนี้เที่ยวเยอะงานก็รุ่งนี่ได้ข่าว
แล้วก็โอเคอยู่พอได้อยู่
อ๋อเออเออเออเห็นยุ่งอย่างนี้ไงต่างคนต่างยุ่งเราเลยคิดว่าเดี๋ยวจะนัดกินข้าวกันสักหน่อย
อืม เออก็ดีเหมือนกันไม่ได้เจอกันนาน
เออเฮ้ยแล้วน็อตสะดวกปกติสะดวกธรรมดาหรือเสาร์อาทิตย์อ่ะ
วันธรรมดาไม่ค่อยว่างว่ะถ้าเสาร์อืมเสาร์อาทิตย์น่าดีกว่า
เหมือนกัน โอเคดีดีดีงั้นเสาร์อาทิตย์น่าจะได้เจอกันเนาะถ้างั้นสักเสาร์บ่ายไหมเสาร์สักบ่ายโมงเจอกันแบบเดี๋ยวร้านอาหารแถวบ้านนายก็ได้
ได้ได้เสาร์บ่ายเออมาใกล้ๆเออ
เออกินข้าวกันเสาร์บ่ายเว้ย เออเออมีเรื่องตื่นเต้น
เรื่องอะไรวะมิน่าโทรมาต้องมีวาระอะไรพิเศษ
เออตื่นเต้นเนี่ยตื่นเต้นเนี่ยโอ้คิดถึงว่าเนี่ยต้องเจออะไรดีต้องคิดถึงน็อตก่อนเลยคือตอนนี้เว้ยเราทำธุรกิจโซรู้จักไหม
ไอ โซไม่รู้จักว่ะ
จริงเหรอ
อืมคืออะไรวะ
โซคือธุรกิจเครือข่ายรู้จักไหม
อืมเครือข่ายเหรอรู้จักว่ะก็รู้จักดีด้วยเออที่บ้านก็เคยทำแล้วก็แบบเพื่อนๆเราสมัยตอนเรียนมหาลัยเขาก็ทำกันเนี่ยก็เห็นเขาทำตั้งใจกันอืม
เออจริงดิอ่ะ รอรอรอ ไอ้ยะ เออเออเออเป็นไงบ้างอ่ะในความความรู้สึกของน็อตน็อตคิดว่าธุรกิจเครือข่ายเป็นไงบ้าง
อืมเฉยๆว่าไม่ค่อยชอบแบบไม่รู้จะไปชวนใครต้องซื้อของเห็นพี่มันซื้อมาเยอะแยะมีเต็มบ้านเลยเออ
อ๋อ โอเคโอเคคืออย่างนี้แล้วอย่างนี้น็อตรู้สึกไงถ้าเกิดเราบอกว่าเราทำธุรกิจเครือข่าย
อืมไม่รู้เหมือนกันว่ะ
ใช่ คือผมบอกก่อนว่าสิ่งที่น็อตคิดอะเมื่อกี้ที่บอกว่าเออเนี่ยต้องมานั่งซื้อของต้องตื้อต้องง้อขอขายอะไรเงี้ยคือสิ่งที่น็อตคิดได้เว้ย
อืม อืม
จากการที่เป็นเพื่อนกัน
อืม
คือถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆนะเราไม่ทำหรอก
อืม
เออแต่คือประเด็นเว้ยพอเราไปศึกษามาเว้ยปรากฏว่าเฮ้ยโซมไม่ใช่อย่างนั้นเลยอะ
อืม อืม
คือเรียกว่าแบบโซมเนี่ยมันพลิกประวัติศาสตร์ธุรกิจเครือข่ายเลยเรารู้สึกว่ามันโคตรเจ๋งอะตื้อง้อขอขายเราคนไปฟังไม่มีในโซ
อืม อืม
คือเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเจ๋งแล้วรู้ไหมว่าตอนเนี้ยโซเปิดมาสี่เดือนเว้ยยอดขายเกือบห้าร้อยล้านอะ
สี่เดือนเองเหรออืม
เออเนี่ยเพิ่งแบบเนี่ยเพิ่งเปิดตัวกับเนี่ยคือสี่เดือนอ่ะเกือบห้าร้อยล้านบาทไอ้ตื้อง้อขอขายถ้ามันมีนะมันโตไม่ขนาดนี้แน่นอน
อืม อืม
เออแล้วสินค้าแบบ work มากเห็นผลเร็วมาก
อืม
เออคราวเนี้ยพอเรารู้สึกว่าเออถ้าเกิดมันสร้างผลลัพธ์ได้เร็วขนาดเนี้ย
อืม
เราคิดเลยนะว่าโหถ้า boost เงินได้เร็วขนาดนี้ boost ความสำเร็จได้เร็วขนาดนี้ คือเห็นเลยอะแบบแรงบันดาลใจมันมีแน่นอนเราคิดถึงนายคนแรกเลย
คนแรกเลยนะ
เออจำได้ป่ะตอนที่เรียนมหาลัยด้วยกันอะที่บอกว่าเฮ้ยถ้ามันทำธุรกิจสักสำเร็จสักห้าปีสิบปีจะถอยรถสปอร์ตด้วยกัน
อืม จำได้จำได้อืม
เออ เนี่ยแหละจะเป็นจริงคราวนี้แหละเฮ้ยแต่สบายๆนะน็อตก็คือว่าเราอยากเล่าให้นายฟังเฉยๆทำไม่ทำอะไม่ซีเรียสอืมแต่คือรู้สึกว่าเออถ้าโซมันดีขนาดนี้เราอยากจริงจังว่ะ
อืม อืมอืม อืม อืม
เออแล้ว buddy ที่แบบคิดถึงกันคนแรกคือนายเลย
อืม
อืมเฮ้ยน็อตเดี๋ยวงั้น confirm เจอกันสักประมาณบ่ายโมงที่ร้านอาหารแถวบ้านนายโอเคไหม
อืมก็ได้แหละแต่เราก็นั่นแหละอย่างที่บอกก็คือก็เฉยๆนะจริงๆแล้วเออแต่จริงๆก็ก็ไปฟังได้แหละแต่เราก็ไม่รู้จะไปชวนใครเหมือนกัน
อืม อ๋อไม่ไม่ไม่ซีเรียสเราไม่ได้ในชวนเราให้นายมาฟังมากินข้าวกับเราเฉยๆเฮ้ยน็อตแต่เดี๋ยวเราจะไปสักประมาณเที่ยงนะเดี๋ยว
อืม ได้ได้ อ๋ออ่ะทำไมมาเร็วอ่ะ
เผอิญว่าเนี่ยเรามีรุ่นพี่ที่โซเนี่ยเขาก็มานั่งมาแถวนั้นพอดีเราก็ว่าจะกินข้าวเขาก่อนนิดนึง
อ๋อ
เออเออเออเดี๋ยวถ้าเกิดสบโอกาสโชคดีถ้าเกิดพี่เขายังไม่รีบกลับเดี๋ยวอาจจะได้ให้รู้จักกันพี่เขาโคตรนิสัยโคตรดีอ่ะ
เออได้ได้
เออเออได้รู้จักกันเผื่อถ้าเกิดสงสัยสอบถามข้อมูลเออเผื่อถามพี่เขาก็ตอบคำถามได้ ไอ้นี่ขึ้นเนาะ
อืมโอเคได้
โอเค ได้งั้นเดี๋ยวเจอกันนะน็อต confirm
อืม ครับผมเออ
เออเออเออได้เดี๋ยวเอาของฝากไปให้ด้วยไปเที่ยวมาเหมือนกัน
เจอกันเจอกันพรชัย ได้ครับพรชัย
เออ confirm นะ confirm นะ
โอเค
เออเดี๋ยวส่งลิงก์ไปให้
โอเค
เออเดี๋ยวอ่าส่งข้อมูล
อ๋อรายละเอียดอะไรพวกนี้เหรอ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวคือเดี๋ยวเราส่งรายละเอียดข้อมูลคร่าวๆไปให้ดูด้วยเนาะในไลน์เนาะโอเค
โอเค ได้ได้
ได้น็อตเดี๋ยวเจอกันนะ
อ่ะเดี๋ยวลองดูลองเปิดดูอ่ะโอเค
เออได้เฮ้ยคิดถึงมึงเว้ยโอเคครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
โอเคเจอกันพรชัยครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับออยเป็นไงบ้างสบายดีหรือเปล่า
สวัสดีค่ะพี่การสบายดีจ้า
เหรอเออออยเป็นไงทำงานยังอยู่แถวแถวแถวเดิมป่ะเนี่ย
จ้าอยู่ที่เดิมเลยอยู่ที่สาทรนะจ๊ะพี่
อ๋อเหรอเออเออเออแล้วเลิกงานดึกไหมอ่ะ
ก็ประมาณหกโมงเย็นนะคะ
อ๋อเหรอเอ้ยพอดีเลยอ่ะเดี๋ยวพี่อะจะไปทำธุระแถวนั้นพอดีเลย ก็กะว่าสักประมาณเสร็จธุระประมาณหกโมงเหมือนกันเนี่ยไม่ได้เจอกันนานแล้วอ่ะอยากจะได้เจอนั่งกินกาแฟกันหน่อยสักชั่วโมงหนึ่งสะดวกไหมอะ
อื ม
ก็ไม่เป็นไรหรอกจริงๆก็ไม่ได้นั่นอะไรแต่ว่าไม่ได้เจอกันนานไงคิดถึงไงก็เลยมานั่งกินกาแฟสักชั่วโมงหนึ่งไม่มีอะไรหรอกก็นั่งกินสักประมาณเจอสักหกโมงครึ่งกินกันเสร็จสักทุ่มครึ่งก็ได้นะ
อ๋อค่ะค่ะได้ค่ะ
ได้ครับผมครับงั้นงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะได้รีบเคลียร์ธุระเนาะแล้วเดี๋ยวหกโมงครึ่งเนี่ยเดี๋ยวเจอกันที่ร้านกาแฟแถวออฟฟิศออยนะ
โอเคค่ะ ได้ค่ะพี่การเจอกันค่ะ
โอเคได้ครับผมโอเคครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมิ้นเป็นไงบ้างสบายดีหรือเปล่า
สบายดีค่ะพี่การ
อ๋อเออแล้วเป็นไงบ้างงานช่วงนี้ยุ่งไหมเนี่ย
ก็เรื่อยๆนะคะพี่การ
อ๋อเหรอครับแล้วทำงานทุกวันไหมอ่ะ
มิ้นท์ทำวันจันทร์ถึงเสาร์ค่ะพี่การ
อ๋อเหรอเอออย่างนี้ก็แสดงว่าวันอาทิตย์ก็ว่างอะดิ
อาทิตย์นี้เหรอคะ
อืม
ก็ยังว่างอยู่ค่ะ
อ๋อโอเคงั้นดีเลยคืออย่างนี้มิ้นตอนเนี้ยพี่มาร่วมธุรกิจกับบริษัทที่ชื่อว่า โซล คอร์ปอเรชั่น มิ้นเคยได้ยินไหมอ่ะ
ยังไม่เคยรู้จักเลยค่ะพี่การ
อ๋อเหรอเออเดี๋ยวพี่พูดตรงๆเลยนะคือบริษัทเนี้ยมันเป็นบริษัท network marketing หรือว่าเป็นบริษัทเครือข่ายเฮ้ยแต่มิ้นใจเย็นๆนะไม่ต้องรีบวางสายโอเคไหมคือมิ้นก็รู้ว่าวันเนี้ยถ้าให้พี่ไปทำตื้อง้อขอขายแบบที่เราเคยเจอมาเนี่ยยังไงยังไงพี่ก็ไม่ทำแน่นอนว่าไหม
ค่ะ
เออแต่ตัวบริษัทโซเนี่ยคือมันเป็นธุรกิจแบบใหม่เป็น network แบบใหม่เลยซึ่งวันเนี้ยมิ้นลองนึกภาพดูสิทุกวันเนี้ยเราก็ซื้อของกินใช้กับร้านต่างๆอยู่แล้วจริงปะล่ะ แต่วันนี้เพียงแค่เราเปลี่ยนที่กินที่ใช้นะมาใช้ของโซเนี่ยเราก็สามารถที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้นมาได้เลยในชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่พี่เองอ่ะมองเห็นมิ้นท์อ่ะมิ้นท์เป็นคนที่ดูแลตัวเองอยู่แล้วนะครับแล้วก็พี่มั่นใจเลยว่ามิ้นท์เนี่ยสามารถทำธุรกิจนี้ได้แน่นอนเนี่ยวันนี้มิ้นท์ลองนึกภาพสิวันนี้แค่เราเปลี่ยนที่กินที่ใช้เนี่ยก็มีรายได้เพิ่มอ่ะมิ้นท์ว่ามันดีไหมล่ะ
ก็ดีนะคะพี่การแต่ว่าถ้าเกิดว่ามินไม่ได้ไปขายของแล้วมินต้องทำยังไงอะคะ
เออแต่อันเนี้ยมันเป็นธุรกิจยุคใหม่นะนึกภาพดูสิวันเนี้ยเราก็ซื้อกินซื้อใช้ตามร้านต่างๆอยู่แล้ววันเนี้ยแค่เราเปลี่ยนที่กินที่ใช้นะเราก็สามารถมีรายรับเพิ่มขึ้นมาได้โดยเฉพาะในเศรษฐกิจแบบเนี้ยพี่ว่านะการที่เรามีรายได้เพิ่มอีกช่องทางหนึ่งเนี่ยบางครั้งอ่ะมันก็เป็นความจำเป็นสำหรับชีวิตเลยจริงๆนะว่าไหม
หนูว่าก็จริงนะคะพี่เพราะปกติเนี่ยเงินเดือนหนูอะไม่ค่อยพอใช้อะค่ะแต่ว่าหนูอะคิดจะไปลงทุนเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่มีเงินลงทุนแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาด้วยอะค่ะพี่
นั่นสิพี่เองก็เป็นเหมือนกันคือพี่ก็เป็นมนุษย์เงินเดือนพี่เองก็อยากจะไปลงทุนเหมือนกันแต่ว่าก็ขาดเรื่องเงินลงทุนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราเองเนี่ยก็ทำงานประจำใช่ไหมวันละประมาณแปดถึงสิบชั่วโมงเนี่ยก็ไม่รู้จะเวลาที่ไหนไปทำแต่ว่าธุรกิจเนี้ยที่พี่ชวนมิ้นมาจอยพี่ว่ามันดีมากๆเลยเพราะอะไรรู้ไหมคือหนึ่งเนี่ยมันลงทุนต่ำมากๆเลยในขณะเดียวกันเนี่ยความเสี่ยงก็ต่ำด้วยแล้วเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องเอาเวลาแปดถึงสิบชั่วโมงไปทำเราแค่จัดเวลามาวันละหนึ่งถึงสองชั่วโมงเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำธุรกิจเนี้ยได้สำเร็จแน่นอน และที่แน่ๆคือธุรกิจเนี้ยสามารถให้รายได้ให้มิ้นท์เนี่ยประมาณ หมื่นถึงสามหมื่น บาทภายใน สามถึงหก เดือนได้เลยทีเดียวแบบนี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้มิ้นท์สนใจหรือเปล่าล่ะ
ถ้ามันทำได้จริงๆก็น่าสนใจนะคะพี่การ
เออเนี่ย เท่านั้นเนี่ยเดี๋ยววันอาทิตย์เนี้ยเดี๋ยวสักสี่โมงเย็นเนี่ยพอดีเลยพี่จะแวะไปแถวบ้านมิ้นท์พอดีเลยก็ไงเนี่ยพี่ว่านะมิ้นท์ลองเชื่อใจพี่นะพี่มั่นใจว่าธุรกิจเนี้ยมันทำให้เราอะมีรายได้เพิ่มแน่นอนมิ้นท์เราจัดเวลามานะคุยกับพี่ที่ร้านกาแฟแถวบ้านก็ได้นะแล้วเดี๋ยวไงเนี่ยเดี๋ยวเราคุยกันแล้วมิ้นท์ชอบไม่ชอบยังไงนะไม่ต้องเกรงใจพี่นะถ้าไม่ชอบมิ้นท์บอกได้เลยนะแล้วไม่ต้องทำโอเคไหม
ได้เลยค่ะพี่การ
เออแต่เดี๋ยวเนี่ยพี่จะมีน้องอีกคนหนึ่งไปด้วยนะครับน้องคนนี้เนี่ยเก่งมากๆเลยนะครับเขาเนี่ยศึกษาธุรกิจนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ทำธุรกิจเนี้ยมาไม่กี่เดือนเองแต่มีรายได้เนี่ยหลักแสนได้เลยนะครับแต่น้องคนนี้เป็นคนนิสัยดีมากๆนะครับแล้วก็เป็นคนที่แบบง่ายๆสบายๆนะครับก็รับรองได้เลยว่าไม่มีการบังคับขายของกันแน่นอนนะสบายใจได้เดี๋ยวไงเนี่ยสักวันอาทิตย์สี่โมงเย็นเนี่ยเดี๋ยวเราเจอกันแถวร้านกาแฟแถวบ้านมิ้นท์แล้วกันเนาะ
ได้ค่ะพี่การ
โอเคครับผมได้ครับได้ไงเจอกันครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับ
จ้า
ครับนันหนิงหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
นี่ผมนัดนะลูกเฮียตีจำได้ไหมครับ
อ๋อจ้าน้องนัทเป็นไงสบายดีไหมลูก
สบายดีครับนันหนิงสบายดีไหมครับ
สบายดีแล้วพ่อล่ะเป็นไงบ้างลูก
โอ้ยพ่อสบายดีก็เห็นอาทิตย์ที่แล้วไปทำบุญด้วยกันมา
ใช่ยังถามถึงเลยว่านัททำไมไม่มาด้วย
โอ้โหครับครับคิดขอบคุณที่คิดถึงเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วผมจริงๆแบบอยากจะไปเหมือนกันแต่เผอิญว่าผมทำธุรกิจส่วนตัวกับเพื่อนอยู่
จ้า อ๋อทำอะไรลูก
ตอนนี้ผมทำโซนันหนิงรู้จักหรือเปล่าครับ
โซเหรอ ถูกไม่เคยได้ยินเลยอะลูกเป็นของเกาหลีเหรอ
โอ้ยไม่ใช่ของเกาหลีครับโซคือธุรกิจเครือข่ายครับนะหนิง
อ๋อธุรกิจเครือข่ายเหรอเออนะฟังมาเยอะแล้วอ่ะ
จริงเหรอเป็นยังไงบ้างไหนไหนเล่าให้ฟังหน่อยเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยมันก็ต้องแบบเห็นเพื่อนนะมาตื้อเยอะแยะเลยนะต้องไปปิดยอดต้องไปขายต้องทำนู่นทำนี่อ่ะนะเลยแบบไม่ชอบแบบปฏิเสธไปหมดแหละ
อืมอืม อ๋อ ก็แสดงว่าสิ่งที่น้าหนิงเคยได้ยินก็คือแบบมันต้องตื้อง้อขอขายอะไรประมาณนี้ไหมครับ
อ๋อทำนองนั้นทำนองนั้นน่ะแล้วนัดแล้วนัดไปทำเหรอ
โหเยี่ยมเลย เอ้ยผมว่าถ้าเกิดเป็นอย่างที่น้าหนิงเข้าใจผมว่าไม่ทำหรอกเออพ่อผมก็ไม่อยากให้ผมทำด้วยถ้าเป็นอย่างนั้นแต่ตอนนี้คือเหมือนแบบป๊าป๊าเขามารู้สึกแล้วว่าเออมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะครับก็เลยแบบไฟเขียวให้ผมทำเต็มที่เลยฮะ
อืม อ๋อเหรอเหรอ เหรอ อ๋อเหรอ
ใช่แต่ยังไงเดี๋ยวน้าหนิงเผอิญว่าวันเสาร์นี้ผมไปแถวบ้านน้าหนิงอยู่อะครับว่าจะแวะเข้าไปเยี่ยมจะเอาของฝากไปให้
อ๋อ อ๋อไปไหนมาลูก
ไปเชียงใหม่มาครับ
อ๋อจ้ะ
ไม่เออเพ
ได้ได้วันเสาร์เหรอ
ใช่ครับเผอิญว่าตอนเย็นผมติดธุระว่าจะไปตอนบ่ายอะครับน้าหนิงสะดวกไหมครับประมาณบ่ายโมง
อืมประมาณ บ่ายโมงอ่ะโอเคได้ลูกได้
อืมได้ก็เลยเดี๋ยวเอาของฝากไปให้เดี๋ยวเอาโซไปเล่าให้ฟังด้วยนะครับ
โอเคโอเคจ้า
ได้ได้เดี๋ยวลองฟังดูนะครับโอเคครับได้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้าจ้าสวัสดีค่ะ